สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองกดรายงานในพวกโฆษณาใน Facebook เนี่ยนะพี่นะอ่ะบางครั้งเราก็ไม่อยากเห็นนะพี่โฆษณาและอีกอย่างกดรายงานโฆษณา เพราะว่าโฆษณาบางอย่างเรามีความรู้สึกว่า เออพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ทำไมมันเป็นไปได้ หลอกลวงแง่แง่แง่ยังไงอ่ะเก็บภาพมาให้ดูนะพี่นะอ่ะเราก็เก็บภาพมาให้ดูอ่ะก็อย่างเงี้ยพี่เอ่อลงทุนเนี่ยนะอ่าหนึ่งพันบาทเนาะแล้วก็รับปันผลวันละสามร้อยเก้าสิบบาท พี่ใครก็จะให้พี่ นี่มันนี่มันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะมันเป็นไปได้ที่ไหนล่ะโอ้พี่ลองลงไปสิเงินจะได้หายทั้งต้นทั้งกำไรไม่มีหรอกโธ่หายหมดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เรากดรายงานดีกว่าอะไรเงี้ยนะอ่ะเราก็จะไปกดตรงนี้อ่ะสังเกตเห็นจะสังเกตเห็นว่าเวลาเรา เราเห็นโฆษณาแบบเนี้ยมันค่อนข้างแปลกกว่ากว่ากว่าแบบอื่นนะโฆษณาแบบอื่นมันจะมีรูปกากบาทตรงนี้อันหนึ่งเนาะแล้วก็มีจุดจุดจุดอย่างนี้เนี่ยนะพี่นาเฟป่ะแต่อันเนี้ยพี่สังเกตเห็นว่ามันไม่มีกากบาทนะมันมีแต่จุดจุดจุดนะเออนะอันอันนี้แบบ ผมว่าคงจะจ่ายค่าโฆษณาให้ Facebook แบบถึงเลยนะถึงเขาเรียกถึง มาก็เราก็มีความรู้สึกว่ามันมันเป็นไปไม่ได้หรอกรายงานแล้วก็ซ่อนๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็กดนี่เลยจุดสามจุดของเขานี่แหละอ่ะกดลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้คุณเลือกมันจะมีให้เราให้เราเลือกบ้างอ่าที่เราเลือกอันแรกเลยก็คือนี่รายงานโฆษณาเนาะพอกดตรงรายงานโฆษณาปั๊บเขาก็จะถามเราว่าคุณจะรายงานโฆษณานี่มันมันเกิดอะไรขึ้นกับโฆษณานี่เหรอคุณจะอธิบายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เห็นแล้วพี่เออพี่อันนี้เขาเรียกหลอกลวงนะพี่นะเขาขายหลอกลวงอ่าคนที่หลงเชื่อก็ไปจะไปเสียตังค์เดี๋ยวจะเสียเงินไม่ใช่อะไรหรอกเออมันไม่มีทางหรอกสามร้อยเก้าสิบบาทต่อวันนะจ่ายพี่โอ้ยแขกดอกแขกยังไม่แพงขนาดนี้เลยโอ้โหนะเออแล้วก็กดไปนี่อ่าหลอกลวงเนาะกดหลอกลวงปั๊บลงไปกลับมาก็อืมน่าจะยังไม่สาแก่ใจกดจุดสามจุดใหม่กดจุดสามจุดใหม่เราก็จะเราก็จะไปอะไรอ่ะอ่าเราก็จะแบบให้แสดงน้อยลงอ่าพี่ไม่ต้องแสดงให้ผมเห็นบ่อยๆโฆษณาแบบนี้ผมผมไม่ปลื้มโอเคไหมอ่าผมก็กดซ่อนแสดงน้อยลงอ่ะกดแสดงน้อยลงปั๊บเราก็จะบอกว่าเข้าใจแล้วคุณจะเห็นโฆษณานี้น้อยลงไปนะอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยนก็มากดตรงนี้อยากเห็นไปเยอะเหรอไม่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 ให้มันน้อยๆลงหน่อยก็ได้แต่แล้วก็กดอีกอ้าวมีกดอีกก็อยากรู้ว่าพี่ก็ยังแสดงให้ผมเห็นอีกนะอ่ะพี่กดลงไปอ่ะกดลงไปกดแล้วเนี่ยเราก็ไปกดซ่อนอ่ะมีอะไรให้กดกดหมดเลย <laughs> กดหมดเลย กดซ่อนปั๊บกลับมาข้างนอกเขาบอกว่าเออไม่สามารถซ่อนโพสต์นี้ได้ อือหือจ่ายหนักจริงๆเว้ย <laughs> จ่ายหนักจริงๆอ่าโอเคเราก็อาซ่อนไม่ได้ก็ช่างไม่เป็นไรอ่าผมก็กดใช้ไปใช้มาวันรุ่งขึ้นเปิด Facebook มาใหม่ อ่ะอ่ะไหนว่าแสดงน้อยลง <laughs> ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่นี่แหละพี่ผมว่าเออไหนไหนไหนลองดูหน่อยซิเกิดอะไรขึ้นเหรอก็กดจุดสามจุดตรงนี้ใหม่ กดลงไปแล้วก็จะมีให้เห็นว่ามันแทบไม่มีอะไรให้เราเลือกเลยเพราะเรากดจนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรายงานเอ่ยจะซ่อนเอ่ย <laughs> กดจนจะหมดแล้วไม่มีเหลือเลยเหลืออะไรบ้างอ่ะเหลืออะไรบ้างให้เราโฆษณาให้เรากดได้ว่าเราไม่อยากเห็นมันนะเอาง่ายๆอ่ะ <coughs> ไอ้คันจะไปกดว่าทำไมถึงเห็นโฆษณานี้ก็รู้สึกว่ามันต้องไปอ่านยาวนะขี้เกียจ พี่ผมไม่อยากเห็นโอเคไหมก็กดให้มันแสดงน้อยลงตรงนี้อ่ะกดอีกทีหนึ่งอ่ะต้องบอกว่าถ้าคุณจะซ่อนอันนี้ลองกดวันสองวันแล้วก็มีความรู้สึกว่า <coughs> ถ้าไม่อยากเห็นโฆษณาแบบนี้ก็คุณก็ต้องกดแบบเนี้ยกดไปเรื่อยๆกดกดซ้ำๆประมาณให้ เอ ไอ เขาเรียนรู้ว่า เออผมไม่ไม่ happy กับการดูโฆษณาแบบนี้แล้วผมมีความรู้สึกโฆษณาแบบนี้เป็นโฆษณาหลอกลวงก็กดไปอย่างเงี้ยกดสักสองวันสามวันนะพี่ เอ ไอ มันก็จะเรียนรู้แล้วมันก็จะไม่เอาโฆษณาอย่างเงี้ยมาให้คุณดูอีกหรืออย่างน้อยๆ ก็คงจะไม่ให้คุณดูสักพักหนึ่งอ่ะ <laughs> จนกว่า จนกว่าคุณจะลืมเดี๋ยวมันมาใหม่อะไรประมาณนั้นนะพี่นะเอาต้องเข้าใจนะคนบอกว่า ไม่เห็นเลยได้ไหมอืม มันก็เป็นเรื่องที่ Facebook ทำมาหากินก็เข้าใจได้นะพี่อันนี้เป็นค่าโฆษณาเขาได้อะเขาถ้าถ้าพี่เขาถ้าเขาไม่ได้เลย พี่ใช้ฟรีนะพี่ <laughs> เข้าใจเปล่า พี่ใช้ฟรีนะพี่แต่ว่าของพวกนี้มันมีต้นทุนนะค่าบริหารจัดการการสร้างโปรแกรมโปรแกรมพัฒนาโปรแกรมโปรแกรมไหนจะเซิร์ฟวงเซิร์ฟเวอร์อะไรสารพัดที่ผู้อื่นไปฝากเอาไว้ใน Facebook เขาเยอะแยะทั้งรูปทั้งอะไรอ้าวโอ้ยมัน มันมีค่าใช้จ่ายนะพี่นะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็บางทีก็เข้าใจเขานิดนึง <laughs> มันให้กลับมาดูใหม่ก็โอเคก็กดใหม่เอาก็แล้วกันอันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับการกดรายงานโฆษณาที่เรามีความรู้สึกว่า โอ้โหพี่นี่มันหลอกลวงแง่แง่พี่หรือพี่พี่คิดว่าไม่หลอกลวงพี่ลองดูก็ได้นะผมบอกให้ โอ้รับรองได้แล้วไม่ได้เงินคืนนะผม ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ